สวัสดีครับ นี่คือรายการ LOR Gamer TV นะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Don't Starve นะครับ วันนี้คือ part ที่ 2 แล้ว นะครับ เข้าไปเล่นกันเลยContinue นะครับ คือผมก็ไม่ได้เล่นหลังไมค์หรอกนะครับ รถบึ้นๆนะรถผ่านบึ้นๆ นี่ก็ต่อจากที่เมื่อเช้านะครับเมื่อตอนที่เราเช้า โอเค นะครับ เราก็จะเก็บ ต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับ ตามเดิมนะ แบบฉบับ Don't Starve นะ เก็บไปเรื่อยๆฮะ มันจำเป็นหมดแล้วครับพวกนี้ ไม่งั้นเขาไม่เอามาให้หรอก <laughs> เห็นพวกที่มันไม่มีผลเนี่ยครับ พอเราเก็บมันก็จะเหลือพวกตอใช่ไหม มันก็จะ ยังพอมีอันนี้ฮะ ยังพอมีเวลาเกิดอยู่ มันจะเกิดอยู่นะครับ มันจะเกิดอีก แต่ว่าเราก็ต้องให้เวลาพวกมันหน่อยนะครับ โอ้โห เราเดินมา เป็นหนอนเลยนะครับผม โอเค เราเจอหินถือ pickaxe ไว้อะขุดเลย ทุกวันนะครับ ของ Don't Starve นะ เราจะต้อง เขาเรียกไง เราจะต้องตัดไม้ไว้นะฮะ เอ้ารูมันอยู่นี่เหรอโน่นรูนี่โถ เราต้องตัดไม้นะครับ ทุกวันของ Don't Starve เพราะว่า เราจะต้องมี pine cone สัก4อันนะครับ โอเค เก็บ ผมตั้งใจไว้แล้วครับว่าจะอัพคลิปละ2วันนะ แล้วผมจะตัดตอนกลางคืนออก เพื่อให้มันไม่เกิน วันที่15นะฮะ นี่ผึ้งนะครับ นี่คือผึ้งมันจะมาเก็บ น้ำหวานตามดอกไม้นะครับ แล้วเราก็ต้องเก็บดอกไม้นะเพื่อแกล้งมันนะครับ ไม่ใช่ เราก็ต้องเก็บดอกไม้ไป ลืมบอกไปนะครับ ดอกไม้มันอุ้ยพัง ดอกไม้มันสามารถ กินนะครับ แล้วมันจะเพิ่มเลือดให้เรา1นะครับผม แต่ว่าลดความหิว มันก็เอาไว้ใช้เวลาเราใกล้ตายนะครับ โอ้เจ็บคอ รีวิวนะครับ ก็เงี้ยครับ ชีวิตคนเรา ครั้งแรกมันก็ต้องมีบ้างนะครับ บ่นไปเรื่อยครับ ถ้าใครกล้าสนนะ สุดยอดครับ ผมถือว่าสุดยอดแล้ว แบบเริ่มมายังไม่มีอะไรนะฮะ แล้วเดินไปมีขวานอันเดียว ไปตีมันให้มันตายครับ ผมให้กราบเลยครับ <laughs> ให้กราบเลย โอเคเก็บทองนะฮะ ดอกไม้ครบแล้วนะครับที่จะทำการแลนนะครับ หมวกดอกไม้นะครับ เอ้า ผมเผลอฆ่าอันนี้ไปฮะ ผีเสื้อนะครับเอ้าเผลอฆ่าอีกแล้วนะครับไม่ใช่ ใช่เขาบอกว่าปีกผีเสื้อนะฮะมันเพิ่ม HP 25 เลยนะครับนะเวลาไปบู๊อะไรหนักๆต้องเก็บเอาไว้นะ ปีกผีเสื้อนะไม่ใช่ตัวผีเสื้อตัวผีเสื้อเนี่ยจะเอาไปทำดอกไม้ได้นะ ก็เดินเก็บไปเรื่อยๆตามสไตล์ Don't Starve มันน่าจะชื่อ Don't Stop นะมันถึงจะ Adventure ครับ ห้ามหยุดอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห เรามาถึงที่ไหนเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องตัดไม้เพิ่มเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ This one you next อ๋อมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำจากไม้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้นบอลนี้ดิกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เกียนพึ่งครับเกียนพึ่งโอ้ เฮ้ยนั่นใช่ไหมครับมันกินเบอร์รี่ มันแย่งเบอร์รี่เราฮะ มันจะทำให้เราอดตายครับแต่เราควรจะฆ่ามันนะครับ แล้วเราก็ กินมันแทนเบอร์รี่ ละกันนะครับผม เขาบอกล่ออย่างนี้นะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน จะวางไว้นะครับ บารี มันแยกมาอันเดียวไม่ได้หรอเฮ้ยอ่ะเผลอกินนะฮะโทษทีฮะ เบอร์รี่นายอยู่นี่ไง เบอร์รี่นายอยู่นี่ ไม่เอาเบอร์รี่อ่ะ นี่ฮะพอมืดแล้วมันก็จะวิ่งเข้าพุ่มเบอร์รี่ฮะ ตอนนี้มันก็ยังเย็นอยู่ครับยังไม่มืด โอเคไปเรื่อยๆนะฮะ ดึง เฮ้ยผมต้องตัดไม้เพิ่มนี่หว่าลืม ถอยคนอีกอันนึงถอยคนอีกอันนึง อันเดียวเท่านั้น เย้ครบมา ตอนกลางคืนผมก็จะ เอาอยู่รอดตัวเองไปนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดแล้วกัน ตอนที่ ผมพอ ลืมไปนะครับกด Q กับ E นะครับจะสามารถเปลี่ยนมุมมองด้านซ้ายด้านขวาได้นะ กลับมาแบบเดิม โอเคตอนนี้ครึ่งของเย็นแล้วฮะ โอเค ตึง ตึง ตึงทำได้อีกอันนึงละ โอเคผมจะก่อไฟละ ผมลืมบอกไปนะครับ อาหารทุกชนิดมีโอกาสในการเน่านะครับโอเคผมจะตัดไปตอนเดี๋ยวดิมันต้องย่างก่อน พอจอมืดเมื่อไหร่แล้วก็เอาเลยนะฮะ โอเคนะครับเราจะตัดไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม โอเค นี่ก็เฮ้ย โอ้ fuck กดผิดจะเก็บดอกไม้เพื่อนอย่าฆ่าฉันเลย นี่ฮะ ช่วยได้เยอะครับ no โหขนลุกเลยครับตะกี้เนี้ย โอ้โทษที นี่ฮะมันจะออกมาทั้งรังแล้วก็มาลุมนะครับนั่นแหละสิ่งที่ผมกลัว อุ้ยอ๋อต้นไม้โตฮะไม่มีอะไร ใช่เราต้องตัดต้นไม้แหละ เอ้า แตก ขวานแตกนะไม่ใช่อะไรแตก คิดมากนะครับ นี่สีดีสีดีปวดนิ้วปวดนิ้ว ผมจะค่อยๆอัพคลิปไปก่อนนะครับเพื่อให้มันอัพได้ประมาณเกิน15 นาทีนะ เฮ้ยไม่สิเดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไร ได้พาคนมา4 อันละไม้ก็เกินละไม่เป็นไรเราเก็บตัดเก็บไว้ครับ ไม่ค่อยเสียหาย พาคน6 อัน แต่ผมก็ยังพยายามหาวัวต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตั้งถิ่นฐานที่มันดีๆไหมเอ้า ปล่อยไปได้ยังไงเนี่ยนี่มันอาหารเย็นเลยนะ โถเอ้ย บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าอาหารทุกอาหารมันมีการบูด นะ นี่ครับ จะเน่าแล้วฮะ แต่ยังไม่ถึงครึ่งก็ถือว่าพอดี ก็สามารถกินได้สบายใจนะถ้ามันบูดมากๆนี่คือไม่ใช่บูดมากๆสิ พอมันเริ่ม ว่าไงเดียพอมันเริ่มเน่านะครับมันก็เหมือนบูดแหละเพราะเฮ้ยเจอแล้วครับวัว โอเค พอมันเริ่มเน่านะครับพอเน่าเสร็จมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะแบบนี้คล้ายๆกันนะ วัวนะครับความดีของมันคือมันจะ มีการ ขี้นะครับ ใช่มันต้องเอ้ยอย่าจำอย่าจำนะครับ คือมันจะ อันนี้นะฮะ โอเคเราจะอยู่ใกล้ๆวัวไว้นะ โดยการต้อง ลบถิ่นฐานกันตรงนี้นะครับวัว โอเค ผมจะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะ โอเคเก็บทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุด โอเคเอาเลยฮะสร้างไฟพิษขึ้นมาครับ บึบนะฮะ ไฟพิษนี้จะดีกว่าแคมป์ไฟนะครับคือแคมป์ไฟ พอไฟมันหมดนะครับมันก็จะหมดไปเลยแต่ไฟพิษนี่ยังอยู่นะก็เหมือนตั้งหลักปักฐานนะฮะ แล้วเราก็ทำ Science Machine นะครับ เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์นะฮะในการ prototype นะครับไม่ใช่เกมนะครับ prototype ไม่ใช่เกมมันคือการแบบ อะไรสักอย่างไม่รู้ครับผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันแต่มันเป็นสิ่งที่ สุดยอดอีกอย่างนึงในเกมนะฮะเราก็จะมาดูนะครับ Ancient Engine มันจะต้องใช้ gold nugget อีก3อันนะฮะแล้วก็ล็อกไม่ใช่ชาล็อก ผมไม่ล็อกนะครับไม่ใช่ โอเคผมก็จะ prototype เอาพวกมันมาก่อนนะฮะพวก broke พวก board นะฮะแล้วก็พวก stone นะแล้วก็ prototype ออกมาให้หมด นะแต่มันก็ยังไม่มีประโยชน์กับเราตอนนี้นะแล้วก็ prototype spear ออกมา โดย ใช้ทำการ เขาว่าไง ใช้ทำการ ตีนะครับ โจมตี โอเคก็จะมาเก็บขี้นะครับ ของวัวนะ นะฮะเสียงเหมือนไม่เคยเห็นนะฮะคน โอเค พอแล้วพอดีละ อ่าฮะ โอเคเก็บอีกนิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว Speedy Farm Port เราจะต้องสร้าง Energy Engine ก่อน Americ Mine อะไรเนี่ย Engine นะมันถึงจะสร้างเทอร์โบเอ้ยสร้างได้เลยนี่หว่าแต่ว่ามันต้องมีอันนี้แหละ อะไรเราเอา Speedy ไปก่อนนะ คือฟาร์มที่เร็วพอสมควร แล้วทีนี้เราก็ใส่เมล็ดลงไป รอมันโตครับ ว้าจะมืดแล้วเอ้า โอ้ wormhole นี่คือถ้าลงไปมันก็จะเหมือน portal ใน Minecraft อะ คือมันจะทำการนี้ให้ warp ไปที่อื่นครับที่มันมี wormhole นะครับก็จะมืดแล้ว พวกวัวก็จะเริ่มนอนกันนะฮะ นั่นฮะผมว่าเก็บขี้มันไม่มีอะไรหรอก นะครับผมนั่น wormhole นี่หว่านึกว่าขี้ มองไม่ชัดเลยนะ สายตาผมเริ่มไม่ดีแล้ว พร้อมกันเลยฮะ ผมฮามากเลย Starve เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะ โอเค14 นาที โอเคไม่เป็นไร นะ ก็ ขอกล่าวเรื่องแบบนี้สักหน่อยนะ คือ story นี้นะฮะจะเป็น story ที่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงวันที่60เพราะว่าวันที่60นะครับจะเป็นวันที่ พอถึง day 60บนนาฬิกานะครับเราก็จะทำการหยุด episode นี้ไปนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปเปลี่ยน episode กันในโลกอื่นนะครับแล้วก็จะได้ตัวละครครบนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม